PEACH STANDUP สวัสดีครับทุกคน หายไปนานจนไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงดีเลยนะครับเนี่ย เอ่อ อี พี นี้นะครับก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับมังงะเรื่องที่เราได้อ่านช่วงที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้รีวิวละเอียดเหมือน อี พี ก่อนๆนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะ มาไม่พูดมากให้เสียเวลานะครับ มาเริ่มจากค่ายพี่สยามกันก่อนดีกว่านะฮะ สำหรับเรื่องแรกก็จะเป็นปลายอุโมงค์แห่งคำบอกลาในหน้าร้อนนะครับ รู้สึกว่าจะแค่สี่เล่มจบนะครับเรื่องนี้ นี่อ่านไปสองเล่มแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันโอเคเลยนะฮะ เรื่องย่อก็ประมาณว่าตัวพระเอกนะครับ เสียน้องสาวไปเมื่อหลายปีก่อนนะฮะ แล้วก็ไปเจออุโมงค์ประหลาดที่เป็นตำนานเมืองนะครับ ว่ากันว่าเข้าไปในอุโมงค์เนี่ยจะได้ทุกอย่างที่ต้องการนะครับ แต่ก็ต้องแลกไปกับเวลาที่ผ่านไปหลายปีนะฮะ คือเวลาเข้าไปในอุโมงค์เนี่ย เวลาข้างนอกอ่ะมันจะผ่านไปเร็วมากๆครับ ทั้งที่ข้างในเนี่ยแค่ไม่กี่วินาทีเองนะฮะ อ่า ทุกคนเดาไม่ยากใช่ไหมครับ ไอตัวพระเอกเนี่ยก็อยากจะเข้าไปหาน้องสาวที่ตายไปแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนนี้นางเอกนะ เอิมใช่ป่าวะ นางเอกแหละ ส่วนตัวคิดว่าวาดวาดหน้าปกอะนางเอกไม่ไม่สวยเลยนะครับ สู้ลายเส้นในเล่มไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนะ แบบดูสวยแบบ fierce fierce ดีนะคะทุกคนว่าปะ โอเค เรารีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับ ไปที่เรื่องที่สองกันเลยนะฮะ เรื่องนี้ก็คือไขปริศนาคำสาปฤดูใบไม้ผลินะครับ ชื่อเรื่องมัน feel คล้ายๆกับเรื่องแรกอะว่าปะ เรื่องย่อนะครับก็คือพระเอกเนี่ยเป็นคนติ่มติ่มเฉมเฉมนะครับ แต่ว่าเสือกมีแฟนสวยไง แล้วทีนี้แฟนเนี่ยดันตายนะครับ แล้วก็ตัดมาปัจจุบันนะครับ ก็คือตัวพระเอกเนี่ยก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คือธรรมดามากๆครับ เป็นผู้หญิงที่ธรรมดาสุดๆนะครับ เทียบกับแฟนเก่าเนี่ยคือแบบ หน้ามือหลังมือเลยอะว่าไปนะฮะ แล้วก็อยู่มาวันนึงนะครับ พระเอกก็ได้รับสายจากเพื่อนของแฟนที่ตายไปนะฮะ พูดประมาณว่าการตายของเอ่อของแฟนเก่าพระเอกเนี่ยมันมันมีเงื่อนงำนะอะไรเงี้ย และคนที่คิดว่าจะเป็นฆาตกรนะครับ ก็คือหนึ่งในสี่คนที่ไปแคมปิ้งกับแฟนเก่าพระเอกนะครับ บอกเลยว่าแค่สองเล่มเนี่ยคือสนุกมาก เนื้อเรื่องไปไวมาก ด่ากันโคตรแรงอะทุกคน แบบอ่านๆอยู่สะดุ้งเลยอะยังไงอะพูดงี้เลยเหรอวะ ใช้คำนี้เลยเหรออะไรเงี้ย แปลสะใจดีครับ เทียบกับเรื่องแรกก็สนุกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยชอบเรื่องนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันเข้มข้น เออ ทุกคนต้องไปลองอ่านจริง อันนี้แนะนำเลยนะคะ เรื่องที่สามนะครับก็คือวุ่นรักยายเทพ สามพัน ปีนะครับ เอ่อเนื้อเรื่องก็จะเป็นประมาณว่าพระเอกนะครับกำลังเดินทางไปโรงเรียนนะคะแล้วก็ไปเจอกับเทพโผล่หัวมาจากพุ่มไม้นะครับ เทพบอกว่าอยากเป็นคนก็เลยชวนพระเอกเนี่ยมาแต่งงานกันนะประมาณนี้ครับทุกคนแต่เราชอบนะเอ่อลายเส้นลายเส้นสวยดีนะครับทุกคนลายเส้นสวยมากเลยใครซื้อมาเสพลายเส้นเนี่ยแค่นั้นก็คุ้มแล้วอย่าไปสนใจเนื้อเรื่องเลย <laughs> ใครที่ชอบพวกวัดญี่ปุ่นศิลปะศาลเจ้าอะไรเงี้ยครับซื้อไปดูภาพไปก็คุ้มแล้วครับเอาจริงๆนะฮะ อันนี้ถ้ามีเล่มสองออกมาเนี่ยก็คิดว่าซื้อนะครับซื้อความอาร์ตไงเรื่องเนื้อเรื่องก็คือ เนื้อเรื่องมันเบาไปอ่ะเออเนื้อเรื่องมันเบาไปหน่อยแต่ลายเส้นสวยจริงครับต้องยอมรับนะครับเรื่องนี้ครับ เรื่องต่อไปก็คือ Look Back นะครับ ดีมากๆเลยเรื่องนี้หลายคนที่รีวิวก็บอกว่าเรื่องนี้ดีนะครับแล้วก็เป็นแบบเล่มเดียวจบด้วยนะครับ อาจารย์ทัตสึกิที่เขียนเชนซอนะครับเรื่องนี้ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ชอบวาดการ์ตูนลงหนังสือพิมพ์ของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ได้รับคำชมจากเพื่อนๆเนี่ยจนแบบทำให้ตัวเองคิดว่าเออตัวเองเนี่ยเก่งที่สุดดีที่สุดแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ๆนะครับก็มีนักเรียนอีกคนนะครับวาดรูปการ์ตูนลงนิตยสารเหมือนกันนะครับฝีมือก็คือทิ้งนางเอกไปไกลเลยนะครับก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับสุดจริงนะเรื่องนี้ให้อะไรหลายอย่างมากนะครับตอนจบเนี่ยน้ำตาแตกเลยนะครับผม เออมันดราม่าอยู่อะอ่าต่อไปนะครับเรื่องที่ห้านะครับคุณซาโต้ยอดนักเมินเธอหวานใส่ผมแค่คนเดียวนะครับก็ตามชื่อเลยครับ นางเอกนะคะเป็นคนเมินเก่งแต่ดันมาสนิทกับพระเอกนะครับเพราะว่าอยากให้พระเอกเนี่ยสอนถ่ายรูปให้ครับเพื่อที่จะได้เอาไปลง ไอ จี นะครับเพราะว่าอยากมีเพื่อนเยอะๆเอ้าส่วนทางไหมส่วนทางนะความจริงเนี่ยนางเอกนะครับอยากมีเพื่อนครับแต่ว่าเป็นคนที่พูดหรือแสดงออกไม่เก่งนะครับเลยทำให้เธอเนี่ยดูหยิ่งอ่อนแล้วก็ทั้งคู่ทั้งคู่มันชอบกันนะครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่สปอยนะทุกคนก็คือแบบเปิดมาบทแรกก็คือรู้เลยว่าแบบอ่ะแม่งชอบกันไม่ต้องลุ้นนะฮะ ส่วนตัวคิดว่าน่ารักดีครับอ่านเพลินๆนะฮะมีง่วงบ้างบางตอนนะครับแต่มันแล้วแต่คนนะถ้าใครชอบผมก็ขอโทษด้วยนะฮะ อ่าต่อไปเรื่องที่หกนะครับม่านหมอกสีแดงปลายศตวรรษที่สิบเก้านะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ลูกโรคจิตที่ชอบฆ่าคนนะ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยแม่เกิดถูกฆ่านะครับลูกชายก็เลยหนีออกมาแล้วก็ไปเจอลุงคนหนึ่งนะครับท่าทางใจดีพาไปกินข้าวที่บ้านนะจากนั้นก็ตุ๋ยน้องนะครับ ฟังไม่ผิดครับอีลุงเนี่ยมันตุ๋ยน้องนะฮะ น้องก็เลยจัดการฆ่าตาลุงคนนั้นครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ระหกระเหินนะครับจนไปเข้าตากับนักฆ่าคนหนึ่งครับเขาเนี่ยสนใจอยากให้น้องมาร่วมสังกัดประมาณนี้ค่ะทุกคน ต่อไปนะครับโชจินเอ็กนะครับ สารภาพเลยนะเรื่องนี้เรา เราโคตรง่วงเลยทุกคนอ่านแล้วแบบ คืออ่านแล้ววางอ่านแล้ววางบ่อยมากเลยอะ สามสี่รอบอะกว่าจะจบอะซื้อมาเพราะว่าหน้าปกสวยอย่างเดียวเลยฮะ แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาก่อนด้วยนะเนื้อเรื่องเนี่ยก็ก็คือมีเด็กชายอยู่สองคนครับก็คือพระเอกกับเพื่อนฮะพระเอกเนี่ยเป็นคนที่ติดเพื่อนมากๆครับจะทำอะไรตัดสินใจอะไรเนี่ยก็ต้องคอยถามเพื่อนตลอดนะฮะเป็นคนที่ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับไม่มีความมั่นใจเออนี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อ่านแล้วเบื่อก็ได้นะ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับเพื่อนที่แบบโคตรเก่งโคตรเท่ทุกคน แล้วพระเอกก็คือเหมือนแบบ เหมือนลูกกระจอกตามเขาอะไรเงี้ย ทั้งสองนะครับดันไปมีเรื่องกับยอดมนุษย์นะฮะคือในเรื่องนี้มันจะแบบว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยอดมนุษย์ไงแบบแปลงร่างได้มีพลังวิเศษอะไรเงี้ยไอ้นี่ก็แบบอยากช่วยเพื่อนก็เลยไปเอาเหมือนเซรุ่มที่แบบฉีดแล้วจะกลายเป็นยอดมนุษย์มานะครับก็เลยกลายเป็นครึ่งคนครึ่งอีแร้งไปนะครับประมาณนี้ครับทุกคน ต่อไปนะครับเป็นเรื่องสุดท้ายของพี่สยามนะครับแต่ว่าไม่ใช่สุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ นั่นก็คือเกาลูนั่นเองครับบอกเลยว่าเรื่องนี้โดนคุณโบคุโนะมังงะป้ายยามานะครับเลยไปตามซื้อมาสมทบนะครับว่าตอนแรกตอนแรกไม่ได้ซื้อนะเล่มนี้เพราะว่าหน้าปกก็คือไม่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 ค่อยโดนไม่ค่อยสะดุดตาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าลายเส้นข้างในเนี่ยสวยดีนะครับเนื้อเรื่องเล่มหนึ่งนะครับก็ยังเรื่อยๆนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าปูพื้นก่อนนะครับพอมาเล่มที่สองเท่านั้นแหละโอ้โหทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวแบบ อะไรครับเนี่ยอยากอ่านเล่มที่สามขึ้นมาจับใจเลยครับ เนื้อเรื่องนะครับก็คือทั้งคู่เนี่ยทำงานเกี่ยวกับอสังหานะครับอยู่ในเมืองเกาลูนะฮะอีตัวพระเอกเนี่ยก็ชอบนิสัยเสียนะครับสแกนนิ้วมือนะครับเข้างานตัดหน้านางเอกบ้างล่ะชอบลากนางเอกไปกินร้านอาหารเดิมๆบ้างล่ะอะไรเงี้ย ซึ่งตอนแรกเนี่ยอ่านไปแล้วไม่รู้อะไรเลยเว้ยแต่พอเล่มสองทุกอย่างที่พระเอกทำเนี่ยแม่งกระจ่างหมดเลยอะ อยากให้ลองไปอ่านกันดูนะทุกคนถึงแม้ราคามันจะเลี่ยหู้ไปหน่อยก็เหอะแพงชิบหายเลยทุกคนจะร้องไห้แล้วเนี่ยแต่ว่ามันดีจริงๆครับต้องลอง ต่อไปเป็นคิวของน้อง Luckpim แล้วนะฮะ แอล ซี ใหม่ที่ได้อ่านก็คือจากนี้ไปจะเป็นคาบวิชาจริยปรัชญานะครับ เนื้อเรื่องเบาๆหนักๆสลับกันไปนะครับเรื่องนี้โดยรวมคือเรทสิบแปดบวกจริงๆนั่นแหละ แต่ละตอนก็จะเป็นปัญหาของนักเรียนแต่ละคนนะครับอย่างตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของ น้องนักเรียนสาวแก้วนะครับที่ขลุกตัวอยู่กับพวกเกเรนะครับแล้วก็สลับกันมีเซ็กส์นะครับจนนางเนี่ยมาลงเรียนวิชาของอาจารย์นะครับทำให้เธอมาตกหลุมรักกับอาจารย์ครับและพยายามที่จะเเสนอตัวให้อาจารย์นะครับแต่ก็ถูกปฏิเสธนะครับโดยมีประโยคที่น้องสาวแก้วเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับโอยรันนะครับว่าตัวเองอ่ะสวยเป็นโอยรันได้สบายๆเลยครับ ซึ่งก็โดนอาจารย์พูดตีแสกหน้ากลับมานะคะว่าอย่างเธอน่ะเป็นโอยรันไม่ได้หรอกนะ เพราะโอยรันน่ะจะต้องเก่งรอบด้านเลยมีความสามารถทั้งร้องเพลงเล่นเครื่องดนตรีนะคะพวกซามิเซงอะไรอย่างนี้อ่านออกเขียนได้รอบรู้เรื่องบทกลอนนะคะฝึกจัดดอกไม้ฝึกวิธีชงชาบางคนเนี่ยก็ต้องมีความรู้ทางด้านการเมืองด้วยนะครับ พอได้ยินแบบนั้นนะคะ ถึงจะเจ็บแต่ก็มีแรงผลักดันที่จะทำให้น้องสาวแก้วคนนี้นะครับเกิดความคิดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้เป็นที่ยอมรับของอาจารย์นั่นเองฮะแต่ละตอนก็จะเป็นปัญหาของนักเรียนในคลาสจริยปรัชญานะครับสลับกันไปนะฮะ น้องๆนักเรียนเนี่ยก็จะสลับมาให้อาจารย์ช่วยแก้ปัญหาให้นั่นเองนะครับ เรื่องที่สองของ Luckpim ก็คือหนึ่งห้องสองหัวใจอุ่นไอรักนะครับ หน้าปกสวยมากๆเลยอะสวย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 จริงๆ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้ชายม.ปลายคนหนึ่งนะคะที่อาศัยอยู่คนเดียวครับแต่อยู่ๆเนี่ยก็มีนางฟ้ามานอนที่ระเบียงครับ เอ่อด้วยความที่อยากจะตอบแทนที่ตัวพระเอกใจดีนะครับน้องนางฟ้าเนี่ยก็เลยพยายามทำทุกอย่างนะครับให้พระเอกมีความสุขนะครับทำอาหารให้เช้ากลางวันเย็นนะครับ feel feel เมียเลยนะครับเอาจริง แอบเชียร์น้องที่ทำงานพาร์ทไทม์กับพระเอกนะ เราเปิดไม่ถึงหรอกแต่ว่าบอกให้ว่าน้องที่ทำงานพาร์ทไทม์กับพระเอกอะน่ารัก แต่ดูทรงแล้ว เรื่องนี้ไม่น่าจะใช่ฮาเลมว่ะ แต่ก็มีผู้หญิงเข้าหาพระเอกเยอะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เล่มแรกนี่ก็สามคนแล้วอะน่าติดตามดีนะครับเรื่องนี้นะครับเนื้อเรื่องก็เบาๆอ่านเพลินดีนะครับทุกคน เรื่องสุดท้ายของคลิปนี้นะครับความจริงก็คือซื้อมาหลายเล่มมาก แอล ซี ใหม่ๆของ Luckpim อะแต่ว่าเอาอันนี้ก่อนละกันเพราะว่าอยากทำไง <laughs> ผมโดนด่าแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องผีปั่นไอดอลป่วนนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเป็นอนิเมะด้วยนะมีอนิเมะด้วย เป็นเรื่องราวของไอดอลหนุ่มคนหนึ่งนะครับน้องใหม่ของวงการเลยที่แบบตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากเป็นไอดอลสักเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ที่เป็นเนี่ยก็เพราะว่าหวังจะได้เงินเยอะๆนะครับความตั้งใจหรือความกระตือรือร้นเรียกว่าไม่มีเลยอะเออไม่มีเลยดีกว่าจนเขาเนี่ยมาเจอกับผู้หญิงคนนึงนะครับเรียกว่าผีแล้วกันแต่ถึงจะเป็นผีนะครับแต่ก็คิดว่าเป็นนางเอกนะครับ ตัวผีนางเอกเนี่ยเป็นไอดอลชื่อดังเลยครับ แต่ว่าประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปนะฮะ แต่ด้วยจิตใจที่แบบมุ่งมั่นอยากจะเป็นไอดอลหรืออะไรเงี้ย ก็เลยทำให้พระเอกอะมองเห็นตัวเธอครับ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้ช่วยกันทำการแสดงโดยที่พระเอกเนี่ยยอมให้นางเอกผีคนนี้เข้าสิงครับ เช่นแบบว่าเวลาไลฟ์หรือว่าทำการแสดงบนเวทีเนี่ย เขาก็จะยอมให้นางเอกคนนี้เข้าสิงแล้วก็แบบทำการแสดง เพราะว่านางเอกเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้มากๆนะครับ ก็คือเขาก็ดีลกันลงตัวแหละ เนื้อเรื่องก็จะแบบสลับสลับวนๆ แล้วก็มีความเป็นติ่งเป็นโอตะนิดๆนะ ส่วนตัวผมว่าเล่มหนึ่งมันยังเฉยๆนะ แต่ว่ามันมีอนิเมะไง ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ดูอนิเมะประกอบการตัดสินใจก่อนที่จะซื้อก็ได้นะครับ เราเองก็ <laughs> จะไปดูอนิเมะเหมือนกันนะครับ ประกอบการตัดสินใจ ประกอบทุยประกอบการตัดสินใจในการซื้อเล่มสองนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคน อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย